นี่ครับรอยรอยที่มันเขียนะครับรอยไก่ เดี๋ยววันนี้บ่าวลาวใต้จะพาไปดู กับดักไก่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการทำนะครับว่าทำยังไงนะครับ วิธีการดักนะครับผม อันนี้ผมดักไปแล้วนะครับ สองคันนะครับ นะครับเดี๋ยวมาดูกับดักของเรานะครับ ว่าเป็นรูปแบบไหนนะครับ นี่ครับ กับดักของเรานะครับเดี๋ยวผมจะตั้งให้ดูนะครับ ตั้งให้ดูก่อนนะครับ นี่ครับ ไม่ยากครับกับดักนี้วิธีการนะครับ ก็จะมีนะครับเชือกเขียวนะครับอยู่ตรงกลางนะครับผม นี่ครับมัดไว้ แล้วก็ข้างๆก็จะเป็น เชือกด้ายนะครับผม นี่ครับมัดไว้ ซ้ายขวานะครับแล้วก็จะทำบ่วงไว้ตรงกลางนะครับ แล้วข้างล่างเราก็จะทำหลักตอกไว้เพื่อเวลาติดไก่มันจะไม่หลุดนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการใส่กันนะครับว่าใส่ไงนะครับ นะครับ เนี่ยผมใช้ดูนะครับ เพื่อนๆเห็นบ่วงกันไหมครับนี่ครับ นี่ครับตรงนี้หนึ่งหลังนะครับตรงนี้หนึ่งหลังนะครับ วิธีการใส่ก็ไม่ยากเลยนะครับนี่ครับผมจะพาไปดูวิธีใส่นะครับ นี่ครับวิธีการใส่ก็ ปัก ปักตามทางมันครับนี่ครับ นี่จะเป็นต้นไม้อยู่ซ้ายขวาครับนี่ครับ มันเหมือนเป็นช่องครับหาหาตรงที่เป็นช่องนะครับ แล้วเราก็นี่ครับเอาบ่วง นี่ครับเข้าไว้ตรงนี้นะครับ ซ้ายขวาเลยนะครับให้มันตึงๆไว้นะครับ นี่ครับ แนวความสูงก็ประมาณนี้นะครับ ความสูงก็ประมาณนี้ครับผม เวลาไก่มันเดินมานะครับเนี่ยครับสมมติมันเดินไปเงี้ยครับ มันก็จะเข้าไปอย่างงี้ครับ อันนี้ก็จะติดติดติดขามันนะผมเพราะว่าอันนี้ผม ทำยาวนะครับถ้าทำบ่วงยาวอย่างนี้จะติดขานะครับ แต่ถ้าทำสั้นๆนะครับบ่วงสั้นๆเป็นวงกลมสั้นๆแค่นี้นะครับ แบบนี้ติดคอนะครับนี่ครับมาดูอีกหลังหนึ่งครับนี่ครับที่ผมใส่ไว้นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ เราก็จะเอาเชือกเสียบไว้กับนี่ครับ เนี่ยอันนี้เป็นเชือกสองเส้นนะครับผมนี่ครับ เป็นเป็นเชือกสองเส้นครับข้างบนนี่ครับ เพื่อที่จะเอาเชือกอีกเส้นหนึ่งนะครับที่เป็นบ่วงนะครับมาเหน็บไว้นะครับ เนี่ยครับแล้วก็ใส่ตามทางนี้ครับ เนี่ยครับถ้าสูงประมาณนี้ก็น่าจะโดนคอนะผมถ้าเป็นไก่ตัวตัวเมียนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับนี่ก็จะเป็นหมายที่ผม พามาใส่นะครับนี่ครับหมายของเรา นี่จะรอยมันเขี่ยเต็มเลยครับ ตรงนี้ครับหมายที่บอกว่าคลิปที่แล้วที่บอกว่า ผมเป็นไก่วิ่งไปสิบกว่าตัวนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับกับดักของเรานะครับ นี่นะครับช่องนี้นะครับ นี่ครับเราสังเกตดูจะเป็นช่องพอดีเลยครับ นี่ครับแล้วก็จะปัก บ่วงของเราไว้งี้ครับผม นี่ครับ ปักใส่ช่องไว้เลยนะครับ นี่ครับ ปักประมาณนี้ครับผมนี่ครับ ก็จะเป็นเหมือนช่องทางเดินของไก่นะครับนี่ครับประมาณนี้ครับ หลังจากนั้น เราก็ เอาเชือกทำเป็นบ่วงนะครับผมแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับนี่เราจะเป็นวิธีการใส่นะครับผม วิธีการใส่ก็ไม่ยากนะครับ นี่นะครับเชือก เชือกนี้เราจะผูกเป็นสองเส้นครับนี่ครับ ผูกสองเส้นครับนี่ครับ สองเส้นซ้ายกับขวานะครับผม เพื่อที่จะนี่ครับให้เส้นตรงกลางนะครับนี่คือบ่วงของเรานะครับ นี่คือบ่วงของเรานะครับผมที่จะเป็นตัวติดขาแล้วติดคอนะครับ ที่การก็ไม่ยากนะครับแล้วก็ปักนี่ครับ ปักทางเดินของมันครับผม นี่ครับ นี่ครับประมาณนี้ครับผมแล้วก็ทำบ่วงของเรานะครับ นี่ครับ แล้วก็ทำบ่วงแปะไว้อย่างนี้ครับ เอาเชือกเหน็บไว้กับอีกอีกอีกสองเส้นที่เราได้ทำไว้นะครับนี่ครับประมาณนี้ครับผม นี่ครับอีกเส้นหนึ่งก็ไว้ฝั่งนี้ครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะผม นี่ครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เวลาไก่มันเดินมานะครับผม ความสูงของเชือกเรานะครับประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับทำให้มันเนียนๆนะครับ นี่ครับ อันนี้ผมเคยดักสาย พี อี แล้วนะครับ สองสามวันมาดูขาดนะครับผมสายตกปลานะครับสาย พี อี หรือว่าสายลีดของเราเนี่ยครับ เอาไม่อยู่นะครับเวลามันโดนไก่นะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเนี่ยครับเชือกสีเขียวเนี่ยครับเบอร์อะไรไม่รู้นะผม เนี่ยครับ แล้วข้างบนก็จะเป็น อันนี้เป็นเชือกเชือกผูกเบ็ดนะครับหาเบอร์ที่เล็กที่สุดก็ได้ครับ เราแค่ต้องการให้มันมา ติดกับเชือกนี้เฉยครับเนี่ยเป็นแค่ตัวประกอบนะครับเชือกสีขาวนะครับ อันนี้วิธีการก็คือผมเอา ผมย้อมสีนะครับ ผมเอาถ่านตำกับน้ำแล้วก็เอาลูบๆใส่ครับให้มันเป็นสีดำครับให้มันกลมกลืนธรรมชาติมากที่สุดนะครับ ไก่จะได้ไม่ระแวงนะครับผมเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ยวิธีการดักของเรานะครับ อืม ประมาณนี้นะครับ เวลาไก่ป่ามันเดินเข้ามาใช่ไหมครับ มันจะเดินมาจากข้างหน้าใช่ไหมครับ หรือว่าจากมือผมนะครับนี่ก็จะเป็นความสูงไก่อยู่ประมาณนี้ครับไก่ป่า เวลามันเดินไปนะครับขาสองขามันนะครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับผม มันจะเดินไปอย่างนี้ครับ เชือกข้างล่างนะครับจะโดนแถวหน้าอกมันครับแล้วก็จะสไลด์ไปเรื่อยนะครับ เชือกตรงซ้ายขวานี่ก็จะเริ่มจะหลุด พอมันเดินไปเดินไปก็จะติดขามันครับเนี่ยครับ ถ้าเชือกยาวๆมันจะติดขาครับแต่ถ้าอยากให้ติดคอ ก็ทำบ่วงเล็กๆนะครับผม บ่วงเล็กนี่จะติดคอนะครับ แต่ว่าติดคอมันตายนะผมผมก็เลยทำเป็นแบบติดขาเลยครับ นี่ครับ แล้วอีกฝั่งหนึ่งของเรานะครับเนี่ยครับ ฝั่งหนึ่งนี่ครับก็จะเป็น เป็นหลักนะครับผม นะครับผมจะตอกหลักไว้ อีกนะครับ เพื่อที่เวลาไก่มันติดมันจะได้ไม่หลุดนะครับผม นี่ครับตอกไว้เลยนะครับ นี่ครับตอกหลักไว้อย่างนี้นะครับ เวลาโดนไก่ไม่ได้ไม่หลุดนะครับผม หาใบไม้พังไว้เนียนๆนะครับ หรือว่าถ้าไม่ตอกก็เนี่ยครับมัดหาเชือกแล้วก็มัดใส่ต้นไม้ข้างๆไว้ก็ได้นะครับ แต่นี่ในกรณีที่ว่าไม่มีต้นไม้ข้างๆเราจะทำเป็นหลักนะครับ ตอกไว้นะครับเวลามันโดนไก่โดนขานะครับ มันจะพากับดักของเราไปเลยนะครับเนี่ยวิธีการ หลักการง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูครับว่าเป็นยังไงนะครับ สมมุตินี่เป็นตัวไก่นะครับ นิ้วโป้งผมเป็นขามันนะครับเวลามันเดินเดินมานะครับ เนี่ยมันจะเดินไปอย่างนี้ครับ ความสูงมาเนี่ยครับไก่ ไก่ตัวผู้ตัวเมียความสูงมาเนี่ยครับเนี่ยครับเดินไปครับเห็นไหมครับเชือกมันจะตกนะครับเส้นหนึ่งครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ตกครับนี่ครับ จนมันเดินไปไกลนะครับมันก็ยังติดหน้าอกมันอยู่ครับ มันก็จะทำให้บ่วงติดขาของมันนะครับผมเดินไปไกลนะครับติดขา เนี่ยประมาณนี้ครับผมกับดักของเรานะครับ อันนี้เดี๋ยวผมมาสาธิตให้ดูเฉยนะครับมีอยู่สาม สามคันนะครับผม เนี่ยวิธีการใส่ก็ประมาณนี้ครับผมเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้ครับ ก็เชือก มาเหน็บเลยนะครับ เนี่ยครับ เปิดเปิดเปิดออกอย่างเงี้ยครับแล้วก็เหน็บเข้าไว้อย่างเงี้ยนะครับผม วิธีดักดักไก่ป่านะครับนี่ครับ อีกเส้นหนึ่งเราก็มาเหน็บตรงนี้ครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งขวามือของเรานะครับ เนี่ยครับเหน็บไว้ยาวๆเลยนะครับ เนี่ยครับเหน็บขึ้นไว้นะครับ เพื่อไม่ให้เชือกมันตกนะครับนี่ครับประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ หลักการง่ายๆนะครับ ตรงนี้ผมจะทำให้เป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับผมจะไม่หาอะไรมาบังๆนะผมเพราะว่า ไม้ของเรามันก็ เนียนอยู่แล้วครับมันจะมี ข้างๆนะครับจะเป็นใบไม้นะครับไม่จะเป็นช่องทางเดินช่องนึง แล้วตรงนี้อีกช่องนึงครับ ตรงนี้ก็อีกช่องนึงครับมีสามคันครับ นี่แค่เป็นการสาธิตให้ดูนะครับ ว่าวิธีการดักไก่ป่าเป็นไงครับ เนี่ยครับเนี่ยมีแต่รอยมันเขียนนะครับเนี่ยครับ นู่นครับนู่นก็รอยมันเขียนครับ นี่ครับเดี๋ยวผมให้สมาชิกดูนะครับ เอฟ ซี ดูนะครับ ถ้ามองจากไกลนี่ครับ มองจากไกลผมยังมองไม่เห็นเลยครับว่าเป็นกับดักนะครับ แล้วสีมันจะพรางกับใบไม้กลมกลืนเลยครับผม ไม้ที่ผมใช้ครับก็จะเป็นไม้ไผ่นะครับ เอาไม้ไผ่มาแล้วก็มาเราๆเท่านิ้วก้อยนะครับ แล้วก็เชือกมัดจากฝั่งซ้ายก่อนครับขึ้นไปข้างบน แล้วก็มัดจากข้างบนลงมาข้างล่างครับผม เนี่ยประมาณนี้ครับ ไม้ไผ่ผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆสมาชิก พอเหลาเสร็จแล้วครับให้เอาไปลนกับกองไฟก่อนครับให้มัน เหนียวแล้วก็ให้มันเกิดเป็นสีสี สีดำนะครับผมคล้ายๆนี่ครับสีใบไม้ครับ เนี่ยครับ ถ้ามองไปก็ยังไม่รู้นะครับว่าเป็นกับดักนะครับผมเนี่ยครับ เวลาไก่มันหากินเป็นฝูงนะครับ เวลามันมาทีหนึ่งฝูง ฝูงหนึ่งสิบกว่าตัวครับ ถ้า ถ้าไม่โดนครับ เป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมเคยดักแล้วครับ เข้าตัวไหนเสร็จตัวนั้นครับ กับดักนี่ครับ นี่ครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่ผมดักแล้วแล้วโดนครับ ส่วนมากผมจะดัก ทิ้งไว้ อ่า คัน คันละที่นะครับ คันหนึ่งที่หนึ่งผมจะไม่ดักทีอย่างเงี้ย เพราะว่า ผมดักหลายที่นะครับ แต่นี่ผมมาสาธิตให้ เอฟ ซี ดูนะครับ แต่ตรงนี้ก็สามารถดักเยอะๆได้ครับ เพราะว่าวันนั้นผมเจอเนี่ยครับไก่ป่าวิ่งเป็นฝูงครับ วิ่งจากข้างล่างนะครับ วิ่งขึ้นไปข้างบนเขานะครับ ไม่บินนะครับผม ไก่ป่านี้คือมันคุ้นมากนะครับ ผมเจอนะครับ ไม่บินนะครับ เนี่ยครับ ไม้นี้ครับ แล้วเราดักทิ้งไว้อย่างนี้ประมาณสัก สามถึงสี่ วันครับ มาดูครับ ไม่ ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าไก่โดนขานะครับ ไม่ตายนะครับผม เพราะว่าไก่มันโดน โดนที่ขานะครับ ไม่มีตายนะครับผม สามสี่ วันก็มาดูได้นะครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้ครับ ผมวิธีการดักไก่ป่านะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามผมเหมือนเดิมนะครับผม จากช่องบ่าวลาวใต้นะครับ ผมจะมาสาธิตให้ดูอีกหลายกับดักนะครับ นี่เป็นกับดักไก่นะผม ง่ายๆครับ basic basic เคยมีหลายช่องทำแล้วนะครับผม อันนี้ผมก็มาทำให้ เอฟ ซี ดูใหม่นะครับผมว่า วิธีการดักอย่างนี้นะครับ ใช้ เชือกเบอร์นี้นะครับผม ถ้าเป็นเบอร์เบอร์อื่นนี่ขาดนะครับผม นี่ครับวิธีการครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู รอยที่มันเขียนเลยครับ นี่ครับ หมายเดิมนะครับ ที่ผมพามาดูเก้งวันนั้นนะครับ เนี่ยครับ จะเป็นหมายนี้ครับ หมายใต้ต้นมะกอกนะครับ เนี่ยครับหมายของเรานะครับ นี่ครับ นี่จะเป็นรอยมันมาเขียนครับ นี่ครับ เนี่ยครับรอยมาเขียนครับ เต็มเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ใต้ร่มไม้นะครับ วันนั้นผมเจอประมาณสิบตัวครับผม มีตัวผู้อยู่สามแล้วก็มีตัวเมียอีกเจ็ดตัวนะครับ ประมาณนั้นนะครับผม นี่ครับ รอยมันเขี่ย ประมาณนี้เลยครับ และนี่ก็จะเป็นหมายที่เรามาดักนะครับผม เนี่ย นี่ครับ ประมาณสัก สามสี่ วันนะครับ ค่อยมาดูนะครับ กับดักนี้ครับ ถึงติดก็ไม่ตายนะครับ เพราะว่ามันติดขาของมันนะครับผม นี่ครับหมายจะเป็นป่าลึกเลยนะครับ นี่ครับ ครับผมก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผม